ออกไปหาคำตอบกับพรเลยค่ะ สวัสดีค่ะ GO Guru Talk วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้นอกจากปลาแซลมอนนะคะ วันนี้ตามพรมาเลยค่ะ จะไปหาคำตอบในเรื่องคุณภาพและความสดของปลาแซลมอนที่ GO Wholesale ค่ะ ไปเลยค่ะ ที่ GO Wholesale นะคะ เราให้ความสำคัญของสินค้าทุกขั้นตอนนะคะ เพื่อให้ลูกค้าของเราหรือผู้ประกอบการเนี่ยมั่นใจว่าสินค้าที่ซื้อจาก GO Wholesale เนี่ยมีคุณภาพได้มาตรฐานนะคะ อย่างด้านหลังของเรานะคะ เราจะมีห้องตัดแต่งแซลมอนแยกต่างหากโดยเฉพาะ เพราะเรารู้ว่าปลาแซลมอนเนี่ยคือปลาที่ทานสดนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องความสะอาดคือเรื่องสำคัญ ดังนั้นเนี่ยลูกค้าเรามั่นใจได้เลยค่ะว่าปลาแซลมอนที่ตัดแต่งที่ GO Wholesale จะได้รับการดูแลเรื่องความสะอาดอย่างดีนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะของปลาแซลมอนเรายังมีบริการตัดแต่งอีกหลายรูปแบบ จะช่วยในผู้ประกอบการให้ประหยัดเวลาในการทำงานนะคะ นี่คืออาณาจักรปลาแซลมอนของ GO Wholesale นะคะ เดี๋ยวพรจะพาไปดูค่ะ ตามมาเลยค่ะ ปลาแซลมอนที่ GO Wholesale เนี่ยเรามีหลากหลายชนิดมาก เนื่องจากว่าเรารู้ว่าลูกค้าของเราเนี่ยมีหลายประเภท และลูกค้าแต่ละรายเนี่ยจะมีความต้องการในการใช้ปลาไม่เหมือนกัน เราจึงพัฒนานะคะสินค้าเพื่อให้ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุด ไม่ว่าจะตัดเป็นสเต็กหรือจะหั่นชิ้นคิริมินะคะ เรายังมีชิ้นส่วนต่างๆนะคะ หลากหลายมากสำหรับให้ผู้ประกอบการนำไปใช้และรังสรรค์เมนูตามความเหมาะสมของแต่ละร้านได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแซลมอนมาจากชิลี หรือแซลมอนมาจากนอร์เวย์แซลมอนมาจากญี่ปุ่นนะคะ หรือแซลมอนที่มาจากจีน ซึ่งแต่ละประเทศก็จะมีลักษณะเฉพาะของสินค้าที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเรามีแซลมอนแบบไหนบ้างสำหรับผู้ประกอบการนะคะ แวะมาที่ GO Wholesale ได้ทุกสาขาเลยค่ะ Gastronomy Tourism คำนี้กำลังเป็นกระแสนะคะ ความหมายของมันคือความสุขที่ได้กินอาหารอร่อยๆ ซึ่งมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่วัตถุดิบที่ดี การปรุงที่ดี และการมาเป็นเมนูให้ผู้กินมีความสุขนะคะ GO Wholesale ของเราในฐานะที่เป็นศูนย์รวมวัตถุดิบอาหารเพื่อผู้ประกอบการ ต้องการให้ผู้ประกอบการของเราเนี่ยได้upskill ขึ้น มีความรู้มีความเข้าใจ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ด้านหลังของพอเนี่ยค่ะ ตอนนี้จะมีกิจกรรมดีๆนะคะ ที่จะมาให้ผู้ประกอบการได้เรียนรู้เรื่องต่างๆ ตอนนี้พรต้องขอตัวไปร่วมกิจกรรมก่อนนะคะ ตามพรมาได้เลยค่ะ